ท่านผู้โดยสารคะขณะนี้เราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชค่ะ เวลาในขณะนี้คือ สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีค่ะ เพื่อความปลอดภัยขอท่านผู้โดยสารยังคงนั่งประจำที่ และรัดเข็มขัดที่นั่งจนกว่าสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดจะดับ ก่อนลงจากเครื่องโปรดตรวจสอบเอกสารและสิ่งของของท่าน รวมทั้งโปรดใช้ความระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะ สายการบินนกแอร์กัปตันทิติวัฒน์และนกแอร์ทุกคนบนเที่ยวบินนี้ ขอขอบคุณที่ท่านไว้วางใจเดินทางกับเรา และหากมีข้อติชมประการใด เรายินดีรับฟังความเห็นท่านเสมอ เดินทางครั้งต่อไปอย่าลืมโทรหานกแอร์ที่ หนึ่งสาม ม หนึ่ง แปด และช่องทาง ไลน์ แอทนกแอร์หรือคลิกที่เว็บไซต์นกแอร์ ดอท คอม นกแอร์สายการบินของคนไทย ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม ขอบคุณและพบกันใหม่ค่ะ Ladies and gentlemen, we have now landed at Nakhon Si Thammarat International Airport. It is ten minutes to four p m. For safety reason, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has come to complete stop. Please use caution when opening overhead compartment and ensure that you have your personal belongings with you. On behalf of Nok Air, Captain Titiwat and all Nok crews, we would like to thank you for flying with us today. Please call one three one eight or visit website nokair dot com for your next trip. Nok Air B five Chiang Mai, thank you and hope to see you again.
ฮัลโหล ครับ
ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลครับ